ภาพน้องสาวคนโตของนิชคุณค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมเรื่องราวสำหรับหนุ่มมากความสามารถที่โกอินเตอร์ดังไกลไปถึงประเทศเกาหลีใต้ค่ะสำหรับหนุ่มนิชคุณ วันนี้เราจะพามาดูเรื่องราวของเขาคนนี้ มีน้องสาวสุดน่ารักสุดสวยกันถึงสองคนเลย นั่นก็คือสาวยานิน แต่เธอคนนี้ไม่ค่อยออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะ สวยน่ารักอย่างมากเลยล่ะค่ะ จะบอกว่าเธอคนนี้สวยระดับนางเอกไปเลย มาดูกันว่าเธอจะสวยขนาดไหน แต่บอกได้เลยนะคะว่าพี่ชายอย่างหนุ่มนิชคุณเนี่ยถึงกับห่วงมากเป็นพิเศษล่ะค่ะทางด้านของหนุ่มนิชคุณนั้นเขาเป็นนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังของเกาหลีใต้อย่างวง ทู พี เอ็ม ที่หลายคนนั้นชอบอย่างมากเลยล่ะค่ะ ใครที่ติดตามผลงานของเขาคนนี้จะทราบได้เลยว่าเขาเป็นคนที่สุดยอดมากๆ เพราะว่าร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่งแม่เรียกได้ว่าไม่แปลกใจทำไมถึงมีสาวๆหลงรักขนาดนี้ค่ะ เป็นหนุ่มที่ไม่หยุดพัฒนาในเรื่องของฝีมือตัวเองอีกด้วย ใครที่ชื่นชอบหนุ่มคนนี้ต้องติดตามเขาไว้เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน และบอกได้เลยนะคะว่าครอบครัวนี้เขามีลูกสาวลูกชายที่หน้าตาดีกันทั้งบ้านค่ะ โดยหนึ่งในน้องสาวของหนุ่มนิชคุณนั้นอย่างสาวยานินพี่ชายเขาจะหวงเป็นพิเศษละค่ะ เพราะว่าน้องสาวเขาหน้าตาดีมากๆเลย ใครที่อยากจะเข้ามาจีบบอกหน่อยนะคะว่า แต่ละด่านอาจจะเข้มหน่อยนะคะ ยังไงก็คงต้องรอชมกันค่ะ และนี่ก็คือภาพของน้องสาวนิชคุณจะสวยขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ